อะไรนะ อ่ะรู้แล้วว่าเป็นตุ๊กตาใช่ไหม
อืม
แต่ว่าจะเป็นสีไหนใช่ไหม นี่ มันจะมีกี่สีเนี่ย อยากได้สีไหน
สีชมพูไม่งั้นก็สีแดงถ้าเกิดไม่ได้สีแดงก็สีฟ้าไป
อืม อ่ะ แกะเลย ขอบคุณป้าอิงนะ ซื้อมาฝาก เอาละดูคนนะดูหน้าหน้าคนดีใจ
หนูไม่สนใจกล้องหรอก
เออ ไม่เป็นไรหรอก
แกะไม่ได้
ป้าลุ้นยิ่งกว่าอีกอ่ะ อือ
เฮ้
ว้า สีแดง
อุ้ยหอม
อือเหมือนลูกอมเลยอ่ะ นี่เป็น เป็นแบบนี้นะ
ได้ตาโกด
อืม มีขา ขาเอี้ยวได้ มือก็ มือก็บิดได้ นี่เป็นพวงกุญแจได้ โอ้ย น่ารัก นี่มี